สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนี้กันนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์เดี๋ยวคลิปนี้กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนี่ชื่อนี้เดี๋ยวผมจะทำการออกจากรหัสนะครับ โดยกดตรงนี้เพิ่มเติมปึ๊บหลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาครับ กดตรงลงชื่อออกเอ้ยเดี๋ยวสลับบัญชีคืออะไรวะโอเคช่างมันช่างมันอ้าวออกไม่ได้อ้าวอ้าวเอาเฮ้ยอ้าวเอาออกไม่ได้ ลงชื่อออกทีเฮ้ยหน้าจอดำอ่าเราออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นอันนี้คือชื่อรหัสนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปก่อน อันนี้นะครับท่านผู้ชมผมได้ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมจะมาแจกรหัสนี้นะครับ อันนี้ชื่อนะครับ ดี เอ็ม เอส แปดเก้าเจ็ดเก้าสามศูนย์ แล้วก็รหัสนะครับ ผมจะเปิดแป๊บเดียวนะครับ คอยดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นยังครับ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้ให้ดูนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับอ่ารอรอรอมันเข้าแป๊บนึงครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นหน้าจอผมนะ เดี๋ยวเรามันให้ใส่รหัสใหม่อ่าผมได้เข้ามาบัญชีนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยว ขอตัดเพียงเท่านี้ครับ